มาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้มีเมนูปลาสลิดทอดกรอบๆพร้อมกับพริกน้ำปลาสูตรง่ายหอมอร่อยมาฝากค่ะ นี่คือปลาสลิดที่แม่ผึ้งซื้อมานะคะ แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ ก่อนจะเอามาทอดก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำปลาสลิดลงไปทอดได้เลย ทอดแป๊บเดียวค่ะ ปลาสลิดเขาก็จะเริ่มสุกนะทุกคน ยังไม่ต้องกลับนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จ๊ะเอพอปลาสลิดเริ่มเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ กรอบฟูแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งทอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ปลาสลิดหอมๆ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ฟูน่าทานแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะทำพริกน้ำปลากระเทียมแบบง่ายๆกันค่ะ แม่ผึ้งจะใช้นี่เลยตัวช่วยที่ดี เครื่องปั่นจิ๋วนะคะ เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้า สูตรนี้แทนที่เราจะใส่กระเทียมนะคะ หัวหอมซอยเราก็ใส่ลงไปในเครื่องได้เลย พริกค่ะตามความชอบนะ แม่ผึ้งชอบแบบไม่เผ็ดมาก ตามด้วยน้ำมะนาวหอมๆใส่ลงไป 2-3 ช้อน ใครชอบเปรี้ยวจี๊ดก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ ส่วนน้ำปลาก็ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนนะ จะได้มีรสเค็มพอดีค่ะ ไม่เค็มมากเกินไป เพราะว่าปลาสลิดเราก็จะเค็มอยู่แล้วนะ เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อปรับรสชาติ นี่โรยลงไปเลย ใครจะใส่ผงชูรสผงปรุงรสเพิ่มนะคะ จัดไปเต็มคาราเบลเลยค่ะ ตัวช่วยจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สามารถทำน้ำจิ้มทุกอย่างได้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน กดปั่นแค่แป๊บเดียวเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำปลาพริกนะคะ แบบหอมมากๆ ครบเครื่องแล้วก็รสชาตินี้แจ่มเลยค่ะ อ้าว น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ ปลาสลิดทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปลาสลิดทอดกรอบๆกับน้ำจิ้มหอมๆแบบนี้เลย ใครที่ชอบการทำอาหารง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วมาพบกับเมนูอร่อยสาระดีๆในครัวทุกๆวันเลยค่ะ